ไพ่ตัวตนเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรเอ่ยเป็นสามไม้เท้าด้วยกันเห็นไหมชาวลัคนาราศีพฤษภครับจะมีข่าวดีเด่นเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาเห็นไหมนะครับเป็นไพ่เห็นไหมคิงถืออะไรถือเหรียญนะครับเนาะชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็เหมือนว่านะครับจะมีโชคการเงินนะครับที่มาจากเพื่อนที่เป็นบุรุษเพศนะครับแล้วเดือนนี้นะครับเหมือนมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือเปล่าจะตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานหรือกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับการเดินทางไปที่ไหนนะครับหรือเปล่าเนาะ ขอสวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไพ่ยิปซีพยากรณ์รายเดือนดวงการงานดวงการเงินดวงความรักในช่วงวันที่1ถึง16 สิงหาคมปี 2567 นะครับเรามาดูกันว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานจักรวาลทั้งหลายครูบาอาจารย์สายไพ่ยิปซีทั้งหลายท่านจะเปิดเผยความลับอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบผ่านไพ่ยิปซีสำรับนี้กันบ้างครับแต่ก่อนอื่นนะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราไปด้วยกันครับเอาละครับก่อนอื่นนะผมขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในการตั้งจิตอธิษฐานเนาะผมขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมาครูบาอาจารย์สายไพ่ยิปซีนะครับขอบารมีปู่ฤาษีทั้ง108ตนปู่ฤาษีพรหมนารอดปู่ฤาษีตาไฟเป็นประธานขอบารมีปู่พญาพิเภกโหราจารย์ช่วยเมตตามาประสิทธิวิชาเปิดเผยความลับดวงการงานดวงการเงินดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงวันที่1ถึง16 สิงหาคมนี้ให้ถูกวันที่1ถึง15 สิงหาคมนี้ให้ถูกต้องแม่นยำตามความเป็นจริงด้วยเถิดสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิพุทธังบังเกิดเปิดโลกวีทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวีทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวีทูวิโสทายิขอครูบาอาจารย์เมตตาประสิทธิวิชาเปิดเผยความลับดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยเถิดสาธุเอาละครับวันนี้วันที่ผมเปิดไพ่ยิปซีนะตรงกับวันพฤหัสเนาะนะครับเป็นวันครูด้วยเนาะ นะครับกำลังของเทพพฤหัสหรือว่าวันพฤหัสก็คือ19เดี๋ยวขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีพฤษภครับสับไพ่ก่อนทั้งหมด19ครั้งด้วยกันมาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เอาละครับผมครบแล้วนะ19 ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ตัดไพ่อีก1ครั้งเนาะนะครับโดยผมจะเปิดไพ่ยิปซีนะครับทั้งหมด12ใบนะครับเป็น12เรื่องราวนะอ้างอิงตามเรือนภพของวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับเรามาดูกันว่าในช่วงของนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับไพ่12ใบนะครับจะเปิดเผยอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบกันบ้างเนาะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับใบที่1ครับตำแหน่งตนุตัวตนใบที่2กระดุมพระการเงินนะครับสหัชชะ เพื่อนฝูงพันธุไพ่ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่นะครับต่อไปปุตตะไพ่บริวารนะครับต่อไปอริไพ่อุปสรรคปัญหานะครับต่อไปไพ่ปัตตานิหุ้นส่วนคนรักคู่ครองนะครับต่อไปไพ่มรณะการพลัดพรากจากไปการเดินทางไกลต่อไปไพ่สุภาคือความสำเร็จสิ่งดีๆที่จะเข้ามาต่อไปไพ่กรรมะเรื่องงานนะครับต่อไปลาภะคือโชคลาภเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่นะครับการเสี่ยงโชคสุดท้ายวินาศคือความลับสิ่งที่เป็นเบื้องหลังสิ่งที่ไม่เปิดเผยแล้วก็รวมไปถึงความเสียหายด้วยนะครับเอาละครับครบแล้ว12ใบ12เรื่องราวนะครับถ้าในช่วงนี้นะครับถ้ามองในเรื่องของมุมการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยนะครับดาวการงานชาวราศี พฤษภเนี่ยก็อยู่ในเรือนภพที่ดีคือลาภะเนาะนะครับแล้วก็ ดาวต่างๆเนี่ยก็ไปกระจุกรวมกันที่เรือนศาสตร์ชาเนาะก็จะเด่นเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานการเดินทางหรือการทำงานเป็นทีมจะดีมากนะครับแต่ว่าไพ่ยิปซีจะเปิดเผยอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบอีกมุมหนึ่งกันบ้างเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มต้นที่ใบแรกครับใบตนุตัวตนนะครับไพ่ตัวตนเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรเอ่ยเป็นสามไม้เท้าด้วยกันเห็นไหมชาวลัคนาราศีพฤษภครับจะมีข่าวดีเด่นเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาเห็นไหมสามไม้เท้ามีงานเข้ามาเยอะนะครับให้ต้องรับผิดชอบต้องทำซึ่งค่อนข้างดีเราก็เห็นไหมมีเรือสำเภาไม่ถึงการออกไปเสี่ยงโชคการหาความสำเร็จใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆไม่ถึงการเดินทางเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภครับจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางที่เกี่ยวกับงานแล้วก็เหมือนจะมีความสำเร็จมีโชคนะครับในเรื่องงานเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันใครตกงานอยู่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาไม่ต้องห่วงแล้วนะจะมีงานเข้ามาแน่นอนนะครับงานค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับงานมีเข้ามาแน่นอนนะครับตนุต้องอยู่ตรงนี้ นะครับต่อไปไพ่กระดุมพระเรื่องสถานการณ์การเงินจะเป็นอย่างไรนะครับการเงินนะครับเป็น The Lover โอ้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับดูเหมือนความรักจะดีนะครับการเงินก็ดีนะครับไพ่ความรักมาขึ้นที่เรือนการเงินก็หมายความว่าจะได้โชคได้เงินนะครับจากคู่ครองหรือว่าเพศตรงข้ามนะครับหรือนะครับอาจจะ เขาเรียกว่าคู่ครองเนี่ยจะช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องการเงินใครมีปัญหาด้านการเงินเนี่ยนะครับปรึกษาแฟนคนรักคู่ครองดูนะจะได้โชคมาจากความรักก็คือคู่ครองนั่นเองนะเห็นไหมนะครับ แล้วก็หรืออาจจะเป็นสำหรับคนโสดนะเราก็จะมีเรียกว่ามีโชคนะครับมีช่องทางเกี่ยวกับการเงินที่มาจากเพศตรงข้ามนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับใบที่3นะครับใบที่3ก็จะเป็นในเรื่องของสหัชชาเพื่อนฝูงนะครับมาดูกันอย่างที่บอกว่าเดือนนี้นะครับไพ่ต่างๆก็จะไปอยู่เรือนภพสหัชชากันซะส่วนเยอะเนาะมาดูกันนะครับเป็นไพ่เห็นไหมคิงถืออะไรถือเหรียญนะครับเนาะชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็เหมือนว่านะครับจะมีโชคการเงินนะครับที่มาจากเพื่อนที่เป็นบุรุษเพศนะครับเนาะเห็นไหมกำลังขี่มาไม่ถึงการเดินทางด้วยนะครับจะได้โชคจากแดนไกลเกี่ยวกับการเดินทางเข้ามาเราก็เหมือนจะมีเพื่อนนะครับหรือกัลยาณมิตรที่เป็นบุรุษเพศนะครับจะช่วยเหลือหรือว่าได้โชคได้เงินนะครับเห็นไหมเขาถือเหรียญนะแล้วเป็นคิงคิงคือราชาด้วยนะครับเนาะ นะครับเรื่องของเพื่อนดีนะครับต่อไปเป็นเรื่องของไพ่ผู้ใหญ่กันบ้างนะครับผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่าเป็นอะไรเอ่ยนะเป็น The Fool นะครับเดือนนี้ก็ถือว่าดีนะเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับเนาะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เหมือนเห็นไหมถือไม้เท้าด้วยก็เหมือนกัน จะเรียกว่าสามารถพึ่งพาได้ไหมผู้ใหญ่ก็พึ่งพาได้นะครับสามารถพึ่งพาได้แล้วก็เหมือนเห็นไหมกำลังเขาเรียกว่า ผู้ใหญ่ถามว่าออกจะแนวอินดี้นิดนึงนะครับในเดือนนี้เพราะมันเป็น The Fool เนาะเหมือนจริงๆมันตำแหน่งผู้ใหญ่แต่ว่าเป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่เด็กเนาะเหมือนกับแบบไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีพึ่งพาได้ไหมผมว่าพึ่งพาได้นะเห็นไหมถือไม้เท้ากำแน่นเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องงานนะครับลองเข้าหาเขาดูละกันนะเกี่ยวกับผู้ใหญ่ไม่ได้มีปัญหาอย่างข้อดีแหละไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เป็นอาริไม่ได้เป็นศัตรูอะไรนะครับแล้วก็ถามว่าพึ่งพาได้ไหมผมมองว่าพึ่งพาได้แล้วก็บวกกับดาวพระอาทิตย์เดี๋ยวจะโคจรมาอยู่เรือนพันธุได้เกษตราธิบดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าผู้ใหญ่ดีนะครับเกี่ยวกับอสังหาดีนะ ต่อไปเป็นในเรื่องของปุตตะไพ่บริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับเป็นไพ่ The Death นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ดูเหมือนว่าเรื่องบริวารไม่ค่อยดีถ้าเกิดใครที่เป็นหัวหน้าเจ้านายนะครับลูกน้องอาจจะลาออกมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างนะครับเรื่องบริวารลูกน้องหรือถ้าเกิดใครมีบุตรมีลูกระวังสุขภาพของบุตรหลานมีเกณฑ์เจ็บป่วยสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเนาะต่อไปเรือนภพอรินะครับเป็นไพ่อุปสรรคปัญหานะครับสิ่งที่เป็นศัตรูนะครับสิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิตท่านเดือนนี้นะเป็นคิงถือถ้วยเนาะนะครับให้ระวังเกี่ยวกับศัตรูเป็นบุรุษเพศแล้วก็เป็นขี่ม้าอีกแล้วนะครับก็คือเรื่องการเดินทางระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่ใช้รถสีขาวนะครับระวังอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็เรื่องการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ระวังบุรุษเพศเพศชายนะครับต่อไปไพ่ปัตตนิหุ้นส่วนคู่ครองคนรักมาดูกันเป็นอะไรนะครับความรักไม่ดีเลยนะครับในเดือนนี้เหมือนกำลังอยากจะหนีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งมีเรื่องทุกข์ใจเศร้าใจหันหลังให้กับความรักเราก็นะครับไปก็ไปไม่ได้เนาะเพราะเรือเหมือนจะรั่วด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยนะครับช่วงนี้ต้องค่อยคิดถ้อยอาศัยใจเย็นๆนะอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งทำลายความรู้สึกซึ่งกันและกันบ้างนะครับแต่ก็นะครับต้องพยายามนึกถึงวันแรกๆเนาะที่เรารักกันนะครับเนาะมันจะทำให้เราผ่านพ้นช่วงวิกฤตปัญหาตรงนี้ไปได้ง่ายเพราะฉะนั้นความรักเหมือนกับ มีอะไรบางอย่างอยู่นะมีอะไรบางอย่างอยู่ไม่ค่อยดีถึงแม้ว่าเรื่องการเงินเนี่ยมันจะขึ้นไพ่ความรักเข้ามาเนาะเหมือนความรักจะได้เงินมาจากคู่ครองก็จริงแต่ว่าเรื่องสถานะความสัมพันธ์จริงๆมันไม่ใช่แบบหวานแหววขนาดนั้นนะครับเนาะแต่ว่าคนโสดนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับคนโสดก็ไม่ค่อยดีนะครับไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าคือ The Love เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยไพ่ถ้าเป็นในเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคู่กรณีนะไปถึงเพศตรงข้ามหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนการทำงานมันตีความหมายได้หลายอย่างซึ่งมันไม่ได้เหมารวมเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักอาจจะเป็นเรื่องหุ้นส่วนการทำงานก็ได้หรือเกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามก็ได้จะให้โชคให้เงินแต่ว่าในเรื่องของไพ่ความรักจริงๆเนี่ยมันเป็น6ดาบอันนี้ความรักไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะต่อไปเป็นเรื่องของมรณะนะครับมาดูกันมรณะนะครับสิ่งที่สูญเสียผัดพรากจากไปเป็นอะไรนะครับหรือเกี่ยวกับการเดินทางเป็นเด็กถือไม้เท้าอ้าวชาวราศีพฤษภนะครับ ตัวตนท่านเนี่ยขึ้นมา3ไม้เท้านะแต่ว่าทำไมไพ่งานมาขึ้นที่เรือนมรณะนะครับเดือนนี้นะครับเหมือนมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือเปล่าจะตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานหรือกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับการเดินทางไปที่ไหนนะครับหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นการงานขึ้นที่มรณะนะครับเหมือนจะมีโชคมาจากแดนไกลเกี่ยวกับการเดินทางไกลแล้วก็หลายท่านก็มีโอกาสเปลี่ยนงานนะครับต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของเรือนภพสุภาความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้เป็นอะไรนะความสำเร็จนะครับมีเข้ามานะครับมีเรื่องของชื่อเสียงมีความสำเร็จสิ่งที่คาดหวังตั้งใจหรือว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ลงมือทำนะเห็นไหมถ้วยคืออะไรคือความสำเร็จนะครับชัยชนะกำลังจะมาผมมองว่าเป็นเรื่องงานหรือเปล่านะครับนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของเรือนภพกรรมะมาดูสถานการณ์การงานจริงๆซิเป็นอะไรการงานจะดีจริงไหมพอไพ่มรณะขึ้นไม้เท้าแล้วนะครับเหมือนจะมีการเปลี่ยนงานจริงหรือเปล่าจะเปลี่ยนจริงหรือเปล่าเอ้า โอ้นะครับขึ้นมา5เหรียญนะครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเหมือนสภาวะการเงินบริษัทหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยคล่องตัวนะมีปัญหาด้านการเงินนะครับเนาะให้ไปทำบุญชำระหนี้ส่งเลยนะถ้าไพ่นี้ขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็ ในเรื่องงานเนี่ยนะครับไม่เหมาะกับการลงทุนนะครับมีโอกาสสูญเสียเงินจากการลงทุนนะครับเนาะการงานไม่ค่อยดีแล้วก็เป็น5เหรียญเหรียญคือเงินด้วยนะครับการเงินก็ไม่ค่อยดีนะครับหมายถึงเงินลงทุนเงินเกี่ยวกับบริษัทหรือที่ทำงานนั่นเองเนาะทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับบางคนจะเปลี่ยนงานเพราะว่านะครับเงินเดือนน้อยหรือเปล่าจะไปหาที่ใหม่ที่เงินเดือนเยอะหรือเปล่าเนาะ ต่อไปเป็นเรือนภพลาภะโชคลาภมาดูกันจะมีโชคลาภเข้ามาไหมนะครับเป็น The Star มีเข้ามานะครับลองเสี่ยงโชคเห็นไหมจับถ้วยเงินถ้วยทองเห็นปะสองมือเนี่ยเห็นไหม Star คือความโด่งดังการเป็นอิสรภาพนะครับการปลดปล่อยเพราะฉะนั้นเดือนนี้เหมือนจะมีโชคใหญ่นะมีโชคใหญ่มาจากอะไรนะครับเป็นผู้หญิงสตรีเพศเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องเพื่อนนะครับอันนี้เป็นผู้ชายนะศาสตร์ชาเนี่ยเป็นผู้ชายแต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดเรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ยเหมือนจะได้โชคจากสตรีเพศนะครับอันนี้เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นเรือนภพวินาศสิ่งที่สูญเสียพลัดพรากจากไปมาลุ้นกันถ้าขึ้นไม้เท้านะถ้าขึ้นไม้เท้าเนี่ย จะย้ำเลยว่าชาวราศีพฤษภการงานมีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนงานย้ายงานแน่นอนบางคนเนี่ยถูกบีบให้ออกจากงานด้วยถ้าเกิดเป็นไม้เท้าแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ไม้เท้านะก็ถือว่าไม่เป็นไรถือว่าการงานยังคงดีแต่ถ้าเกิดเป็นไม้เท้าเนี่ยโอกาสเปลี่ยนงานสูงมากมาดูกัน แทนนะครับเป็น <laughs> คิงถือไม้เท้าจริงด้วยเนาะ นะครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับทั้งเรือนภพมรณะและวินาศขึ้นไม้เท้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภครับเดือนนี้ชัดเจนแล้วนะมีการเปลี่ยนงานแน่นอนแต่ไพ่ตัวตนท่านเห็นไหมท่านได้งานใหม่แล้วเห็นไหม2อันเนี่ยนะครับท่านหันหลังให้แล้วแล้วก็มองไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเรื่องงานนะครับใครตกงานมีโอกาสได้งานใหม่นะครับในเร็วๆนี้แน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะครับเพราะฉะนั้นสรุปเลยภาพรวมนะครับการงานมีการเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นส่วนการเงินนะครับจะมีโชคเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าก็นะครับก็ไม่เหมาะกับการลงทุนแหละนะครับไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรทั้งสิ้นเลยในเดือนนี้นะครับแต่ว่าก็เหมือนงานที่ทำอยู่ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกอย่างกำลังไปได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดจะไปขยับขยายเพิ่มเติมไม่แนะนำนะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีพฤษภ ทุกชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับยังไงขอกำลังใจจากทุกท่านคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับเราไปด้วยกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ